อ่ะโอเคท่านผู้ชมสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมเหมือนเดิมนะครับหยองเองในช่องโคตรหยอง นะฮะกับคลิปบ่ายวันนี้ท่านผู้ชมเรามาอยู่กับ Speed Winner ดีกว่าท่านผู้ชมเน่เติมแรกของ Speed Winner นะครับแต่รอบบ่ายผมไล่เล่นเกมอื่นมาแล้วนะครับก็ไล่เติมเล่นมาเรื่อยๆแล้วนะครับก็ไม่รู้ว่าจะไปหยุดมันจะมาหยุดเกมนี้ได้ไหมนะครับผมนะมาขอเปิดที่ bet สามแล้วกันนะทุนหนึ่งเก้าหนึ่งนะฮะเออเอาดิมา ท่านผู้ชม ฝากกดไลค์ฝากติดตามกันด้วยนะครับก็รับชมคลิปสนุกท่านผู้ชมนะครับรับชมคลิปเพื่อความบันเทิงเนาะไม่แนะนำให้ทำตามนะครับดูเพื่อความสนุกดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะฮะเออเอาวันนี้ผม ถือว่าดีแล้วกันถือว่าดีแล้วกันนะครับผมมาดีมา ตลอดเลยนะครับผมยกเว้นรอบบ่ายที่ดูกระท่อนกระแท่นนิดนึงแต่ก็ยังไม่ได้เจ็บเยอะไม่ได้เสียหายเยอะอะไรนะครับยังพอถูๆไถๆไปต่อได้อยู่นะครับ วันนี้ท่านผู้ชมเป็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมหรือจะส่งเข้ามาให้ผมดูได้นะครับผมทางไลน์ผมนะผมไลน์ผมเอ่อ นี่เลยนะครับผมพิมพ์ตามนี้เลยนะมีตัว A ม้วนๆก็คือตัว แอดเนี่ย <laughs> ข้างหน้าด้วยนะครับเออนะครับ แอดก็มาพูดคุยกันได้นะผู้ชมนะก็ต้องบอกว่าสอบถามอะไรทางไลน์เลยแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเออนะ อืมได้ทุกเรื่องแหละนะครับไม่ไม่ว่าเรื่องไหนนะผมถามก็มาได้นะครับผมเออถ้าตอบได้จะตอบนะครับเออตอบไม่ได้ก็จะไม่ตอบนะครับผมอ่ะ ผมเห็นอยู่หลายคนขอถามว่าเล่นที่ไหนที่ไหนเนี่ยแนะนำว่าแอดไลน์มาถามผมในไลน์ดีกว่านะครับผมไม่อยากแบบว่า พิมพ์ลงไปกลาง YouTube เลยมันเป็นสาธารณะเกินไปนะครับอืมแค่นี้ก็มากพอแล้วนะครับเออแนะนำว่ามาทางไลน์ผมดีกว่าแอดไลน์ผมมาดีกว่านะครับ ไลน์ก็ตามนั้นเลยนะครับนี่ภาษาอังกฤษเนี่ยเห็นไหมกระพริบกระพริบเนี่ยนะครับเออหรือว่าใครดูในมือถือมันไม่เห็นหรอข้างล่างเนี่ยข้างล่างเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเออเปลี่ยน stop อ่ะนะเออเนี่ยนะครับโอเคพอละ มา ดูเกมกัน Speed Winner วันนี้นะครับไม่ได้เล่นนานแล้วเลือกเกมนี้หน่อยแล้วกันนะครับ เกมมหาเทพตัวคูณนะคูณจังตังไม่ค่อยจะจ่ายนะครับไม่รู้จะมาหรือเปล่านะเนี่ย เออ ไปก่อน ทำไมมันช้าจังวะผมปิดเทอร์ผมไม่ได้เปิดเทอร์โบหรอเปิดนี่หว่า ทำไมดูช้าๆเนาะ อืม เอาสักหน่อยไหมผมว่า เออเอาสักหน่อยไหม เงียบกิ๊บ เงียบกิ๊บนะฮะเออ เออมันดูหมุนช้าๆเนาะ อืมผมจะ bet สามยาวๆไปก่อนนะจนกว่าผมจะรู้สึกว่า รู้สึกว่าผมมีทุนเออมากขึ้นนะครับผมถึงจะเปลี่ยนแล้วกันท่านผู้ชม ตามนั้นฮะ อืม มันดูแบบ ไม่ค่อยดีอะเด็ก โอ้ย เออ เอาไป ดูต่อ ก็ในระดับทุนที่เรามากับตอนนี้ไม่ได้ต่างกันมากนะคุณผู้ชมนะ คือเกมมันเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ทุกเกมเลยนะ ผมว่าช่วงนี้นะครับ บทจะดีมันก็จะดีเลย บทจะแย่มันก็จะทำให้เราแบบคิ้วขมวดนิดนึงนะฮะ เออ โอ้ อยากมีอะไรให้แบบว่าได้พูดถึงหน่อยดิ อันนี้ไม่มีอะไรเลยอะ มาแล้วดิ มาแล้วดิ เออ นะ เออ บทจะมาก็ฟับเข้ามาเลยนะครับ มันดูหมุนช้าๆดูยังไงไม่รู้อะ มันไม่ได้หน่วงไม่อะไรนะ หรือว่าเพราะผมไม่ได้เล่นนานเกมเนี้ย ผมก็เลยคิดไปเองนะครับ เอามาดูกันปีนี้จะเป็นยังไงท่านผู้ชม โอ้ เออ โอเค ร้อยหนึ่งมาละ สวย ร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่ง อ่า คูณอย่างเดียวเลย แต่ก็โอเค ได้มา สองร้อย สองสองสอง นะครับ มาขึ้นมา สี่ร้อย เกือบ ห้าร้อย อุ้ย คูณลง โอ้โห ถ้าดอกนี้ตัวคูณลงนะ โอ้โห คูณสาม คูณสี่ อย่างเงี้ย คือลั่นๆเลยนะครับ อื้อหือ เกือบไปว่ะ เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว เกือบได้แล้ว นะ ต่อ ครึ่งทางแล้วว่ะ เติมนี้ โอเคว่ะ ได้โอกาสละ เปลี่ยนเบ็ดเลยแล้วกัน แล้วมีทุนห้าร้อยก็ต้องเบ็ดห้าแล้วเนาะ ไป อ่ะเริ่มสับ เริ่มสับแล้ว อื้อหือ อ่ะใครก็มารับชมตอนนี้นะท่านผู้ชมสวัสดีรอบบ่ายกันด้วยแล้วกันนะครับผมก็รับชมคลิปสนุกนะครับรับชมคลิปเพื่อความบันเทิงเนาะไม่แนะนำให้ทำตามนะครับตรงส่วนนี้ผมจะพูดทุกคลิปเลยนะครับว่าไม่ให้ไม่แนะนำให้ทำตามไม่แนะนำให้เล่นตามเนาะดูเพื่อความสนุกครับผมดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเกม slots มีได้มีเสียนะท่านผู้ชมนะเกมมันทำมาเพื่อกินเราด้วยนะระยะยาวยังไงก็แพ้จะยาวจะสั้นเนี่ยมีโอกาสแพ้สูงนะครับโอกาสเราแบบว่าจะชนะจริงๆเนี่ยมีน้อยนะครับในการเล่นนะครับ เออก็อยากจะให้ดูเพื่อความสนุกเนาะดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่อยากให้เล่นตามเลยไม่อยากให้ทำตามเลยนะครับ เออนะบอกบอกกันตรงนี้นะผมอาจจะ ดูพูดไม่แน่นไม่หนักแน่นเท่าไหร่เนาะเพราะเพราะเพราะผมเองก็เป็นคนที่เล่นนะผมก็อาจจะดูน้ำหนักคำพูดไม่ได้ ขนาดนั้นนะแต่ก็อยากจะ ให้ นั่นแหละนะครับไม่อยากให้ทำตามไม่อยากให้เล่นตามนะผมดูเพื่อความสนุกท่านผู้ชมดูเพื่อความบันเทิงนะไม่แนะนำให้ทำตามอย่างที่บอกนะครับอืม big win ว่ะ เฮ้ย โยเท่าไหร่ไหลปล่อยไหลดิปล่อยไหลปล่อยไหลปล่อยไหลเอาเลิกเอาใช้เอาเลิกเอาใช้ปั้งสองร้อย รางวัลมีกลับมาว่ะ กลับมาห้าร้อยใหม่ ไป auto bet bet หกดีกว่าผมว่ามา ถึงเวลาแล้วหกของเราไป ลง สวยๆ อืม ยัง ยังไม่ดีเท่าไหร่ครึ่งทางแล้วท่านผู้ชมนะครับ หนึ่งพัน เราก็ไปนะท่านผู้ชมนะครับในรอบบ่ายผมเติมหลายเกมเลยนะผมเล่นไปหลายเกมเลยนะผมก็ต้องขออภัยด้วยถ้าแบบว่าไม่มีตารางมาให้ดูนะครับอุ้ยสวยสวย คูณอย่างเยอะเข้าอย่างน้อยนะครับแต่ว่าก็หลากหลายเกมนะครับเกมดีๆที่ที่นึกได้ก็น่าจะมาจองมาจองสองมั้งนะที่ดีที่สุดนะครับเติมไปสองร้อยท่านผู้ชมขึ้นไปได้น่าจะประมาณสามร้อยนี่แหละสี่ร้อยน่าจะคือดีที่สุดในเติมก่อนหน้านี้นะครับนอกนั้นก็ไม่มีเติมไหนโอเคนะ ถ้าแบบเกลือหนักๆเลยก็น่าจะลัคกี้เนโกะนะครับ หมุนไม่ขึ้นเลยนะลัคกี้เนโกะแล้วก็ มีลัคกี้พิกกี้นะฮะที่แบบว่ายับยับอยู่เหมือนกันนะนอกนั้นก็ รู้สึกว่าจะไม่เท่าไหร่นะครับ ก็เหมือนเหมือนกันหมดนะ ดีที่สุดอย่างที่บอกนะครับผมดีที่สุดคือมาจองเว เอ้ย เออ มาจองเวสองนะครับ ดีที่สุด ถ้าไม่นับเติมนี้นะ เติมนี้น่าจะเติมที่ดีที่สุดแล้วนะครับ ที่นั่งดูอยู่ตรงนี้นะฮะ ขึ้นมาได้ถึงห้าร้อยเลย แต่รู้สึกเกมมันแปลกๆป่ะ เอื่อยๆแปลกๆนะฮะ อืม เลย อืม เมื่อเช้าผมซื้อฟรีนะครับ วันนี้รอบเย็นผมจะ เออ รอบบ่ายนี้ผมจะลองดูบ้าง รอลองรู้ ลองดูกับ Speed Winner ดูหน่อยแล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวผมจะหมุนไปสักพักก่อนเหมือนเดิมเหมือนสาวถ้าเมื่อเช้าเลยนะครับ เดี๋ยวลอง ลองซื้อสักไม้เผื่อแบบฟุก เออ นะฮะ ไป อีกห้าสิบหมุนเดี๋ยวผมซื้อนะครับ จำได้ว่าผมปิดเทอร์โบนะครับ สำหรับสาวถ้ำเมื่อเช้านี้ใช่ไหม เออ เดี๋ยวผมลองดูนะผู้ชม ถ้ามานะ ถ้าแบบว่าเหลือสามร้อยใช่ไหม ผมจะซื้อเลยนะครับ อืม เหลือสามร้อยปุ๊บผมจะซื้อเลยนะโอ้ ผมว่าผมได้ซื้อแล้วแหละนะครับ ผมน่าจะไม่หมดสามสิบหมุนว่ะ มันดูแปลกๆว่าเกมวันนี้ทำไมเป็นอย่างนี้วะ ทำไมรู้สึกแบบไม่ตึมตึมตึมเลยวะ ใช่ปะ หรือผมคิดไปเองวะ ปกติเกมมันต้อง อ๋อ ผมปิดเทอร์โบ ใช่ลืม <laughs> ผมปิดเทอร์โบนี่หว่า เมื่อกี้ผมก็บ่นอยู่ <laughs> อืม สามสิบหมุนไม่น่าจะได้ ไม่น่าจะแบบว่าอยู่ครบแล้วเนี่ย น่าจะต้องซื้อก่อนแน่เลยท่านผู้ชมนี่หมดแล้วนะครับ หมดแล้ว อุ้ย โอ้ย คูณสิบ สามร้อยน่ะ เอาเรื่อง โอ้โห ชิงแตกก่อนเลย ขึ้นมาหกร้อยเลยทีนี้ สวย เอา ยังไง มีทีเด็ดก็ให้มา มีทีเด็ดก็ให้มาครับ Speed Winner ยังไง ดูป้องแปง ดูป้องแปง เปิดเทอร์โบเลยแล้วกันอะสวย คูณมา คูณมา อ่ารออะไรล่ะจัดไป ขอให้เหมือนสาวถ้ำเมื่อเช้าเถอะ เมื่อเช้าสาวถ้ำยังเดือด นะฮะ ใจคอไม่ดีเลยวะ ใจคอไม่ดีเลยวะ สามร้อยได้หกสิบแปดบาท เอาไงต่ออะ ทรงนี้ เบ็ดเจ็ดเบ็ดแปด วัดดวงเลยแล้วกันไป นะครับ วัดดวงเลยเนาะไป โอ้โหยาวเลยทีนี้ท่านผู้ชม อู้ เรียบร้อย น่าจะเต็มคาราเบลนะท่านผู้ชมนะ อ่ะรอบบ่ายผมว่าผมพอเติมนี้แหละถ้าผมเสียผมก็จะเลิกแล้วนะครับถ้ามันไม่ comeback เนี่ย แต่ก็ภาวนานะ bet แปดนะจัดให้สักหน่อยได้ไหม จัดให้นะสักหน่อยได้ไหม อ่า โอ้ น่าจะไม่รอดนะท่านผู้ชม น่าจะไม่รอดนะครับเหลือร้อยหนึ่งแล้วครับ ร้อยสุดท้ายท่านผู้ชม <laughs> อ๋อแต่ว่าวันนี้ผมผมอาจจะไม่บ่นมากเพราะว่าผมเองแตกเช้า เช้ากับ เช้ากับเที่ยงผมลั่นๆมาแล้วนะครับเออคลิปเช้ากับคลิปเที่ยงผมพอได้อยู่เฮ้ย นะฮะเออนะผมก็เลยอาจจะดูแบบว่าไม่บ่นมากนะครับ bet สิบเป็นรถยัง ไป <laughs> ไป bet สิบไปเลยไป เผื่อลั่น ลั่นหน่อย แค่ big win ก็ลั่นได้แล้วอ่ะ bet ขนาดเนี้ยสักหมายไปสักหมุนไป อ้าอือเบรกก่อน อ้าวเรียบร้อยว่ะ อ่ะรอบบ่ายพอละนะผู้ชมก็ถือก็ถือว่าเป็นเติมที่ดีที่สุดในรอบบ่ายของผมละนะครับสำหรับ Speed Winner นะฮะขึ้นไปได้หกร้อยกับเจ็ดร้อยเลยนะครับถือว่าดีที่สุดแล้วจริงๆท่านผู้ชมนะส่วน เติมอื่นๆนี่ไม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 ่มันไม่ดีเลยนะครับผมมีดีอยู่เติมสองเติมนั่นแหละนะครับรอบบ่ายผมซัดไปเลย สิบเติมพอดีนะครับสิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบเอ็ดเติมนี้สิบเอ็ดเออเติมเมื่อกี้สิบเติมนี้สิบเอ็ดเพราะ ใช่เติมเมื่อกี้ผมได้พูดอยู่ว่าสิบเติมพอดีแต่ว่าผมไม่ได้เอามาลงผมเลือกที่จะเติมอีกเติมหนึ่งเติมสุดท้ายก็คือเติมนี้เติมสิบเอ็ดเติมนะครับแต่มันมีเติมละร้อย ร้อยห้าสิบ สองร้อยแต่ละเติมไม่เท่ากันนะผู้ชมนะก็เลยคำนวณเป็นยอดเงินไม่ได้แต่ผมยังบวกอยู่นะผมคิดว่าผมยังบวกอยู่อาจจะบวกอยู่ประมาณพันนิดๆนะครับมีพันพันแหละนะ หนึ่งพัน แหละนะฮะประมาณนั้นสำหรับวันนี้เดี๋ยวเรารอลุ้น อีกทีในรอบเย็นแล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่ติดตามมันด้วยนะครับเจอกันครับผมบ๊ายบายครับเจอกันครับ